สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากิน ASMR หรือว่าไม่ต้อง ASMR ก็ได้ อันนี้คือลูกอมขวด
แช่แข็ง
แช่แข็ง กับลูกอมขวดไม่แช่แข็ง แล้วก็มีปีโป้แช่แข็งด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเล่น เดี๋ยวเราจะมากินกันเลย อันนี้
แช่แข็งก่อน
แช่แข็งก่อนนะคะ แกะไม่ได้ แกะยากอยู่นะ นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นรสเปรี้ยว
ๆ รสมะนาวนะ
รสมะนาว
ส่วนนี้คือ
ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะคะ
นี่ก็คือรสโคลา
เพราะ นั่งลงเลย
แล้วแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมานะคะทุกคน
เอา เรามา ASMR กันเลย นี่เลย เปรี้ยว เดี๋ยวเรามานะคะทุกคน แอบเอาขนมไปเลย
เอารสนี้นะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะแกะก่อน อุ้ย
ตอนนี้มันละลาย
แข็งมากนะ เปรี้ยว แช่แข็งมันเปรี้ยวส่วนแบบไม่ได้แช่แข็งไม่เปรี้ยวนะ
มาแล้วนะคะ ไม่ต้องไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามากินปีโป้กันดีกว่านะ เดี๋ยวเรามากินปีโป้กันเลย เพราะว่าเราจะเอาสีอะไร อันนี้เรา เดี๋ยวเราสลับสีกันก่อน ปีโป้แช่แข็ง ไม่เอา
ปีโป้รสนี้อร่อยมาก มา เรามากินนมอัดเม็ดกัน รส เรามากินนมอัดเม็ดกัน
เลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง ก็ปวดฉี่
กินกันต่อเลย แบบไม่แช่แข็ง แล้วมาแล้ว แบบไม่แช่แข็งนะทุกคน คลิปนี้จะไม่มีอินโทรนะ
อันเนี้ยต้องเปรี้ยวมาก
อ๋อ
ทุกคน มันซ่านะ ลูกอมแบบนี้มันซ่ามากเลย
ถ้าเราเอาลิ้นไปแตะมันเนาะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ ถึงแม้จะไม่ค่อยมี ASMR แล้วก็ได้ยินเสียงเท่าไหร่ ทุกคน ตอนนี้เราตกเก้าอี้ ทุกคนจะไม่ค่อยเห็นหน้าเรานะ สวัสดีทุกคน
เปิดเก้าอี้ตัวเองสิ
มาแล้ว มาแล้วนะ แบบแช่แข็ง แบบแช่แข็งรสโค้กบ้างดีกว่า ถ้าทุกคนอยากให้ทำคลิป เดี๋ยวเราจะ วันนี้แหละ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปนี้เสร็จ อย่าลืมไปดูคลิปเราเล่นไปกันเลยนะ เนาะ บอกไว้ก่อน โอ๊ย รสโค้กมันจะมีลายอยู่นะ
แล้วพวกนี้ไม่มีลาย แป๊บหนึ่งไปเอาของก่อน
เหนียวมาก สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ